สวัสดีครับ ISUZU D-Max เข้าใหม่เมื่อวานเข้ามาคันหนึ่งนะครับ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม วันนี้ปี ยี่สิบสามแท้ๆนะครับ เต็มๆเลยนะครับ ใหม่ๆ ไม่หมื่นสามนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Z ตัวท็อปนะครับ Highlander นะ ตัวนี้นะครับ คันนี้สภาพสวยสภาพเดิม แม็กเดิมโรงงานนะครับ ตัวแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กตัวสีบรอนซ์เงินซี่ตัว Y แบบนี้นะครับ สวยงามงดงามเลยนะครับ รถมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับ ราคาก็ดีนะครับ หกเก้าเก้า นะครับ ไม่ใช่หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพสวยเดิมกระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้าเป็นแบบอ่าเรียกว่าตัวหน้าติเมตหน้าใหม่นะครับ หน้าใหม่เลยนะครับ กระจังหน้าแค่ความสองชั้นแบบนี้นะครับ ทะเบียนไม่ใช่ทะเบียนนี้นะครับ ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ISUZU D-Max หนึ่งจุดเก้า ออปชั่นครบจอมีกล้องมีให้ครบพร้อมแบบนี้นะครับ สวยเดิมเงางามน่าใช้น่าขี่นะครับ เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้สูง Highlander นะครับ ออกใหม่บอกเลยว่าเกือบล้านนะครับ เกือบล้านบาท รถสภาพเดิมๆมันเข้าใหม่ตัว Z นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่ารถน่าใช้มากนะครับผ่อนอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับ เรทผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กับอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ยดอกเบี้ยเรทเท่ากับรถเก๋งเลยนะครับสองบาทกว่านะครับสองบาทกว่านะครับสี่ประตู Highlander ตัว Z แบบนี้นะครับ สวยงามสภาพเดิมนะครับ ตัว Highlander นะครับ สวยงามสภาพเดิมเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้บอกไปได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ รถเดิมสีขาวเนาะสีตัวยกสูงนะครับ ตัวออปชั่นต่างไม่ว่าจะเป็นแม็กนะครับ แม็กซี่ตัว Y นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ทะเบียนเนี่ยตัวนี้นะครับ ทะเบียนก็เป็นทะเบียนชลบุรีเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ใช่ทะเบียนนี้นะครับ รอโอนอยู่นะครับ ฝากระโปรงเดิมสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมนะครับ อ่า ฝากระโปรงสีสันผิวพรรณสภาพเดิมนะครับ แม็กขอบ สิบแปด ยางอย่าเปลี่ยนใหม่สี่เส้นนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องยางอย่าไปเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยนะครับ แต่จุดหลักๆให้ดูโครงสร้างรถนะว่าเดิมนะครับ กระจังหน้าสวยแบบ ultimate เลยนะครับ กระจังหน้าใหม่ตัว Z ตัวท็อปนะครับ กระจกหน้าของเดิมติดฟิล์มมาให้แล้วครบเช่นกันนะครับ นี่สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ และก็ที่สำคัญนะตัวนี้เป็นสี่ประตูนะครับ เป็นสี่ประตูนะครับ ที่มีเรื่องของกันสาดแต่งมาให้ครบ สภาพสวยดีไซน์ด้านใน เป็นแบบใหม่ เป็นเบาะหนังแบบ Coolmax นะครับ นี่เบาะหนัง Coolmax ไม่ซับความร้อนนะครับ เกรดอย่างดี ป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบครบจอมีกล้องมีให้ครบพร้อมแบบนี้นะครับ คอนโซลเป็นบุนุ่มแบบนี้นะครับ คอนโซลเป็นบุนุ่มแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ จอนะครับมีให้เป็นจอทัชสกรีนได้นะครับ แล้วก็แอร์แอนาล็อกนะเกียร์ออโต้นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังโครงสร้างสปอยเป็นอาร์คนี่ครับเดิมๆชัดๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมแท้ทุกจุดทุกเม็ดเลยนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับอ่ารถสภาพเดิมนะครับคันนี้ สภาพเดิมนะครับ แล้วก็ให้ดูนิดนึงนะ ระบบ auto alarm พวก Security มีให้ครบนะครับเบาะหนังคูแม็กเนาะแล้วก็นะครับโครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างสภาพเป็นเดิมเสาบี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับอ่าโครงสร้างเดิมนะคันนี้นะครับ สวยเลยนะครับรถสวยนะครับ อันนี้ยังไม่ล้างสปาใดทั้งสิ้นนะครับ เบาะหนังนะครับ ได้เบาะหนังนะครับถุงหุ้มยังอยู่นี่ถุงหุ้มยังอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวแอร์ด้านหลังมีให้สองจุดนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับอ่าสภาพสวยสภาพเดิมตัวถังบอดี้โครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับ ตัวถังบอดี้โครงสร้างก็สภาพเดิมนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมๆนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้นะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อมาหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะครับด้านท้ายมีกล้องมีกล้องให้ครบนะครับ ตัว Z นะ ตัว Z นะครับแม็กไลเนอร์สภาพกิฟกิฟนะครับ สภาพกิฟเลยนะครับ ท้ายเดิมไม่มีโดนนะ ท้ายเดิมไม่มีโดนชนนะครับ รถเกรด A นะครับนี่เห็นไหมท้ายเดิมตะเข็บเดิมแบบนี้นะครับ ติดต่อหาไปได้นะครับ ท้ายเดิมตะเข็บเดิมนะ โทรมาได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ท้ายเดิมกันชนเดิมนะครับ ช่วงล่างหนึบๆแน่นๆลูกลูกหมากเดิมยางลายถอดอยู่นะครับยางลายถอดไปล้างสปาอยู่นะครับอ่าแม็กของแท้ของเดิมยางอย่าเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นนะครับยางอย่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับเฟรมจะซีทุกอย่างสภาพเดิมนะครับอ่าใครสนใจบอกไปได้เลยนะครับคันนี้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายจะสตาร์ทให้ดูนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ multifunction นะครับอ่าล็อก cruise control มีให้นะครับ แต่ดังๆแบบนี้จอมีกล้องมีไมล์แค่หมื่นสามนะครับคันนี้ไมล์หนึ่งหมื่นสามพันโลนะครับหาโคตรยากหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันไมล์หนึ่งหมื่นสามพันโลนะครับนี่จอ touch screen เจ็ดนิ้ว กล้องมีให้ครบเป็นไงนี่ครับกล้องถอยแจ่มๆเลยมีให้ครบๆแบบนี้ สนใจติดต่อมาได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับกระบะสวยน่าใช้นะครับ ติดต่อมาได้เลย ปุ่ม auto off ใช้ control มีครบนะครับ มีครบนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมเครื่องแน่นเครื่องฟิตแบบนี้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ตัวนี้นะครับเครื่องแน่นเครื่องฟิต หนึ่งจุดเก้า นะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพเดิมนะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ นี่เดิมๆ แก้มต่างๆ เดิมๆเดิมๆเดิมเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับซีลเดิมฝาเดิมฉนวนความร้อนอยู่ครบนะครับรถสวยโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับธงเทอร์โบเนาะนี่ครับสภาพคลิปเดิมเลยนะครับหัวหัวน็อตเดิมๆแก้มต่างๆเดิมๆนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับอ่าสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว แซด หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อมาหาเป้ได้นะครับ ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษเป้มีให้โปรแคมเปญมีครบเลย อยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เอาไปใช้ไปขี่ยาวๆ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีนะครับ รถบริการศูนย์ทั่วประเทศราคาเนี่ยไม่ค่อยตกด้วยนะครับ ISUZU ข้อดีคือราคาไม่ค่อยตกแบบนี้สนใจติดต่อมานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ